มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เมื่อผมอยากฟาร์มสมอ3ภูเขาไฟโอแบร์นะครับ ผมจะทำตัวน่าอร่อยแค่ไหนมารับชมกันได้เลยครับ นี่ตัดมาจาก live stream สดครับ ผมก็จะไปฟาร์ม 84 ที่เดิมนะตรงภูเขาไฟโอแบร์นะครับ นี่บินมาฟาร์มนะ กะจะมาฟาร์มเวลครับเนี่ยผมเจอคนอยู่เยอะก็เรียบร้อย มาฟาร์มข้างๆแล้วกัน ก็ฟาร์มไปฟาร์มไปสักพัก แป๊บเดียวมาละ พี่อาร์อาเล่นะ มาสอดส่องครับมาแล้วครับพี่ LLT พุ่งช้าก็มาครับ เนี่ยเรียบร้อยผมก็บินไปเลย <laughs> อยู่ไม่ได้ครับ top server มารอบใหม่อีกรอบรอบที่2รอบนี้ก็มาฟาร์มต่อครับ ผมก็จะสลับฟาร์มไปหลายที่นะแต่นี่คือตัดมาเฉพาะภูเขาไฟโอแบร์นะ เซตยาเรียบร้อยแล้วก็บินไปฟาร์มอีกรอบแล้วกันครับ นี่คือใน stream สดนะครับถ้าตัดมาจากใน stream สดให้ดูนะครับ นี่ผมหน้าอร่อยขนาดนี้ <laughs> Chark ทำตัวหน้าอร่อยครับ เราก็ฟาร์มเวลไปนะผมอยากเวล 6-7 ไงผมก็รีบมาฟาร์ม ฟาร์มได้สักพักแค่นั้นแหละครับ มาแล้ว ครับ พุ่งชาร์จก็มาครับพี่โอเว่นคนดีคนเดิมของเราครับ อีโรติกไม่ใช่ดิของ TRW นะครับ ผมก็ลอง trade ดูลองตีครับมามีเอ้าพี่เฟอร์รารี่กดผิดครับ ตอนแรกกูนึกว่าช่วยเขามาช่วยแหละแต่เขากดผิดก็มาตีครับ <laughs> พันธมิตรกันนะ เรียบร้อยแตกครับ ค่าซ่อมไปโดน 350,000 ครับจุกๆ ไปฟาร์มต่อครับ รอบที่3นะ นี่พี่เขาก็ซิปมาขอโทษนะ <laughs> กดผิดครับกดผิดไม่เป็นไรครับ <laughs> ผมก็รีบมาฟาร์มนะฟาร์มเอาเวลฟาร์มเอาของก่อน Crusade War นะ ที่เดิมที่เดิม มาสักพักครับ มาแล้วครับบินมาแล้วพี่โอเว่นคนเดิมครับผมก็ boost วิ่งหนีครับโดน stun 1 stun 2 stun 3ครับยังรอดครับ <laughs> กดใบ warp ทันนะมือกดไป warp จิกๆเลยไปรอบที่4ครับ ก็เดือดอยู่นะครับตอนนี้ผมเจอกับ104นะก็เลยแบบจะเดือดเดือดหน่อย เซตยาเรียบร้อยก็หาจุดฟาร์มครับ บินไปฟาร์ม มีฟาร์ม84ผมฟาร์มไหวที่84นะ อันนี้ก็ฟาร์มได้ประมาณ ไม่ถึงนาทีมั้งช็อตเนี้ย ฟาร์มได้แป๊บเดียวแต่ตัวดาบคู่นี่เล่นสนุกมากนะฟาร์มสนุก อันนี้พี่โรเซ่นะคอย donate เอามาแล้วครับพี่โอเว่นคนดีคนเดิมของเราครับ <laughs> มา stun 2ตัว เรียบร้อยเกือบแตกครับ รอบที่5แล้วป่ะ ผมก็จะฟาร์มบนไปนะกะฟาร์มเวล ฟาร์มไปสักพักครับ พี่ซิลิกมานะ เราก็ไปช่วยครับไปช่วย เพื่อนครับ ช่วยกันตีครับ เพื่อนโดนเราไปช่วยกันนะ แต่สักพักแค่นั้นแหละ <laughs> พอมาฟาร์มจุดเดิม ฟาร์มไปได้สักพักครับ น่าจะเรียกพวกแล้วแหละ <laughs> โดนปุ๊บมาเลยครับ อย่างเยอะนี่มาแล้วชาร์จ2คน3คนผมต้องรีบกดวาร์ปออกกันเลย <laughs> ไม่นั้นแตกนะ บอกแล้วภูเขาไฟมันเดือดครับ จุดปะทะเลยครับ ภูเขาไฟโอแบร์เนี่ย เป็นแหล่งฟาร์มเวลชั้นดีเลยนะ แต่ว่าก็ตามนั้นครับ เดือดอยู่ เดี๋ยวผมเก็บของกัน แล้วก็จะไปเตรียมฟาร์มต่อนะครับ คลิปนี้ตัดมาจาก live stream สดนะครับ สามารถมารับชมกันได้นะครับ live stream สดทุกวันนะครับ ตั้งแต่ตี 3ครับ เป็นต้นไปจนถึงช่วงสายๆ 10 โมง 11 โมงนะครับ แล้วก็เป็นช่วงเย็นอีกช่วงหนึ่งนะครับ live stream ทุกวันนะครับ ช่วงเย็นก็ประมาณบ่าย 3บ่าย 4เป็นต้นไปนะครับ นี่ผมก็ฟาร์มรอบสุดท้ายละ ก่อนจะลง stream ฟาร์มได้สักพักแค่นั้นครับ มาละ3คน <laughs> ชาร์จมาเพียบเลยจุดแดง เรียบร้อยหนีก่อน ใครจะอยู่ก็อยู่ครับไปครับ ไก่ปูครับ ไปแล้ว บ๊ายบายครับ <laughs>